โอ้โห เบาๆเบา
โอ้โห
เฮ้ย
สิเดี นี่แหละบรรยากาศบ้านนอกเฮา
โคก เข้าไป ครับนี่
สวัสดีครับผมครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผมครับปีใหม่ 2567 ครับคลิปนี้ครับ พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับปลาไหล ใส่ตันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการหาปลาไหลกันเนาะครับสู่ปลาสาปลาครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมกันว่าสิมีตัวบ่ครับตอนนี้อยู่กับพันต้อมอยู่ครับพันต้อมกำลังไปเอาเบ็ดอยู่เดี๋ยวหอดเบ็ดครับเดี๋ยวหาหูใส่กันเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับติดตามรับชมกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน นี่ก็เป็นไม้นะครับพี่น้องครับผม ครับพันต้อมไปเอาเบ็ดมาแล้ว ไม้ปลาไหลเฮาแรงนี่ครับ ครับ พันต้อมครับผมสวัสดีพี่น้องเนี่ยครับผม ครับ ก็หาอยู่หากินที่เก่าพี่น้องอยู่ทงอยู่ทา ครับ มา สูบน้ำ ลากไหให้น้องหาเขาไปกินแรงนี่ คำนี่ครับพี่น้อง มาสิได้ ทารุณกันว่าสิมีตัวบ่ครับ ปลาไหลนานี่ก็เป็นฤดูกาลหาปลาไหลสาปลาสู่ปลาเนาะพี่น้อง เนื้อที่ใส่ก็เป็นเนื้อ หมู ครับเนื้อหมูคือเก่า <laughs> ครับเนื้อ สูตรเด็ดเนื้อพิเศษนะครับผมพี่น้อง วิธีสารบ้านเฮา ปลาไหลก็ปีใดก็จะอยู่หูเก่าตลอดเนาะท่านต้อม
แม่นครับ
ครับปลาไหลปีใดเคยอยู่หูใดก็อยู่หูนั้นตลอดครับผมเฮาก็บ่ได้ไปหาหยังมากมายครับอีสานบ้านพันขางก็อีสานคนบ้านนอกก็ มันก็เป็นเอาเบิ่งไม้กันครับพี่น้องครับนี่ ไม้หน้าปังครับ หน้าหนอง ครับนี่เป็นไม้ บรรยากาศเนาะครับผม ให้หน้าปลาเขา หน้าปังครับ นี่ ฝั่งนี้ครับ ครับก็ใส่เป็นตัวอย่างอีกสักหลังเด้อครับพี่น้องจะลงมายามกัน ครับโอ้ กล้องขึ้นโยกเงียกแค่เนาะนี่ผู้ขวม <laughs> คนบ้านนอกคนบ้านนอกวิธีอีสานพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาใส่แล้วจึงลงมายามครับพอดีขอดน้ำอยู่ครับพันทีมสาวปุ๋ย แล้วก็พันต้อมขอดน้ำอยู่หน้องเลยฮะแล้วก็เอิ้นพันต้อมมา ใส่เบ็ดไปเลย กินหากินน้ำกันแรกนี่ครับคำนี่ครับพี่น้อง ครับนี่แหละบรรยากาศบ้านนอกเขาครับความสุข บ้านนอก ครับ เบ็ดที่ใส่ก็เป็นเบอร์
สอง
12ครับ12เนื้อที่ใส่ก็เป็นเนื้อหมูครับพี่น้อง ครับเอาง่ายๆครับ มันก็บ่ง่ายปานใดดอกแต่ว่าแล้วแต่พื้นที่หมูก็กินเขียดก็กิน
ครับ
บางเทื่อก็หอยครับพี่น้องหอยแต่ก็ใส่เดือนครับนานี่ใส่เดือนหายากก็จังว่ากันไหมเดี๋ยวจังลงมายามน้ำกันครับพี่น้องไปครับผม ครับหมันแล้วเบ็ดก็ประมาณ10 กว่าหลัง
นะครับ
10 กว่าหลังก็ได้3-4 ตัวนี่ก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวให้พัดตอบมันใส่ เดี๋ยวเขาจะลงมายามครับผม ครับพี่น้องก็ มาแล้วครับสีคำพอดีเลยสีพอเห็นครับ พันตอมว่า คือแล้ว โอ้ย ไม่ตัวดึงเลยโอ้มันโอ้3-4 ตัวพ่อรุ่นนี้หรอกพี่น้อง ครับ โอ้ ได้การครับตัวแรกแข่งมันครับฤดูกาลนี้
โอ้
เป็นไงครับทุกคนน้ำเมื่อยครับพี่น้อง นี่ให้คนน้ำ ครับ เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปต่อครับมันสิมีรุ่นบ่ครับ ไปผ่านตอบน้ำเลย ครับ เนี่ยอยู่ทงอยู่ทาครับ เฮ็ดเวียกไปนำก็หากับข้าวกินไป
ตึงอยู่ดิ
ฮะ
ตึงอยู่
ตึงอยู่ครับพันต่อมว่าครับ ครับ นี่ โอ้ยมาแต่ไหนเพื่อมันถือนั่นงูไล่เฮ็ดไหน <laughs> ไอ้ลุ้นเหมือนกันพี่น้อง โอ้ยใส่เมื่อกี้นี่พี่น้องขวดน้ำพอครึ่งชั่วโมงนี่แหละ รุดบ่ เสียดายเสียดายครับ
เราเงี้ย
เอาเงี้ยมาน้ำบ่ ไปเงี้ยน้ำไปหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับ รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ นี่นะครับ พันตอมว่าดากเรื่องในกระป๋องนั่นพี่น้องพูด ฮะ ครับนั่น เฮ้ รุ่นน้ำกันครับ ลุ้นด้วยกัน ดากเงืองเลยพี่น้อง ขวดดากเงืองนะครับมันเป็นอันลงหน้า <laughs> พระต้อม <laughs> ลงยังก็ ลงหน้าท้องบ่
หน้าดากทอง
บ่หน้าดากทองบ่ <laughs> นี่พี่น้องนี่ ครับ ครับแต่แสงมันสิเบิดเลยครับพี่น้อง แรงคำพอดี เอาถ่ายเบิ้งยังไหม ครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ้งหลังนี้กันพี่ น้องเดี๋ยวพันต่อมใส่กัน
ใส่กันเลยดอก
ใส่รุ่นก่อน
อยู่บ่
มา ตากเงื่อนของฉันเนาะ
อ๋อ
รุด
เอีย
รุดดีเลยครับสว่างหลังครับพี่น้อง ได้รุ่นอยู่ครับ
ขี่ไล่
อันตรงมาขี่ไล่ครับไปรุ่นหลังต่อไปครับสิได้ออมบ่ ครั้งนี้องค์ไปหลายอยู่แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรุ่นเบ็ดกัน ครับหลังนี้ครับพี่น้อง เมื่อกี้ขวดหมุนเลย เหยียบพื้นลงไป
เหยียบหันวะ
แม่น ครับขวดนี้ครับพี่น้อง หมุนเลย ไปเลยพัน ไม่ได้ตาตาจักดอกได้ไหมพี่น้องมึงได้ไหม เฮ้ย
ปลาไหล
พอดีออมหนึ่งปลาไหลให้งู
มีตัว
มีตัวอยู่ครับพันต่อมวาวพี่น้องอู้ หาเทิงนี่เนี่ย จะขีดวะ โอ้
เฮ้ย
สิเดียว โอ
ไปอยู่ดอก้
ยใคร ครับงามงามตัวงามพี่น้อง โอ้ขอทา ได้การครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้ขอทาบ่เสียซื้อ หมานเติบครับพี่น้องเดี๋ยว สิพัดบ่สิพัดให้สิออม ครับพัดต้อม เขาเจ้าของไว้เลยเด้
ผัดก็ได้
ผัดแซ่บๆครับพี่น้องผัด อาหารปลาแกงปลาบ้านเฮานี่แหละ ขัวแห้งขัวแห้ง ขวดหมุนได้เมื่อกี้ไหมว่าเหยียบพื้นลงปุ๊บขวดหมุนฟืดใช่ไหม
เนี่ย
ไปต่อครับ
โอ้ยข่อยว่าอยู่ข่อยว่ามัน
ฮะ
เบิ่งสิล่ะ
ใส่
มันอยู่ยังวะครับพี่
ใส่พี่น้อง
ข่อยหาขวดว่าเห็น
โอ้เขาหัวมาเลยพี่น้อง <laughs> เห็นไหมเขาหัวมาเลยไป มันสิค้ำแล้วเร็วๆ ครับพี่น้องมันสิมืด
เบิ่งอยู่บ่มันก็
มันสิอยู่วะ
ตะเกา
มันคือเขาไปที่ขวดเขาไปในหูเลย ครับ มันสิมืดแล้วครับพี่น้องแสงมันสิมาเห็น
อยู่
อยู่ครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ ขันว่าตัวใหญ่กับ สูสีกับตัวเมื่อกี้พี่น้องถ้าลุ้นกันครับ ออกไง
โอ้ยหลุด
ฮะ
หลุด
เอา เฮ้ยเบ็ดบ่คมว่ะเบ็ดไม่เนาะ
บ่คุ้ม
โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้อง ได้รุ่นได้รุ่น
ได้
เอ้า
บ่กอแม่เม็ดละเอียด
มันบ่ถูก มันยังมาคืนบ่ ฮะ
โอ้มันบ่เกิดจังได๋มันดึงเข้าไปเรื่อง
เอาครับมีตัวใดเนี่ยบ่ได้ครับหลังใดบ่ได้ ครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ คุณต่อ สิมืดแล้วสิกับข้าวกิน ออกจากให้จากหน้ากลับมานี่แหละพี่น้อง หากิน
กึบกินก็บ่เห็นเลยโอ้ย
มันดึงอยู่ไหมเมื่อกี้มันซุนอยู่มั้ย
ดึงเลยเนาะ
โอ้หลุดเสียดาย มันเป็นส่วนส่งขวดเก่าแต่ปีไก่บ่
โอ้
ครับ
ยเนาะ
เมื่อกี้ได้ตัวใหญ่เนาะหูมันใหญ่ไหมพี่น้อง
โอ้ใหญ่เลย
เออ
ขวดเส้นเขาได้เนาะ
นี่ไหม นี่
ว่าแม่
โอ้ บ่แม่น ครับ เสียดายครับตรงกิน ครับว่าเป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวให้กับเขาวกินเฮา
เบิดแล้ว
มีอยู่อันพันต่อมใส่ไว้อยู่ในองค์ก็มีอยู่เดี๋ยวให้กับเขาวกิน ไปได้รุ่นเนาะบรรยากาศบ้านนอกครับ นะครับพันทีมกับ ฝุ่นพ่นเขาอยู่ฝุ่น มันว่ามันเขาบ่เบิดบ่ยอมลำไงเออเขาบ่เบิดว่า บ่เศร้าลำฝุ่น ครับบรรยากาศบ้านนอกเข้า ไปให้กับเขากินครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีครับ
ไม่ได้ก็ได้
ขับมาเสียดายเนาะตรงเมื่อกี้เนาะพันต่อม
ตามหลังเลยบ่เกาะ
เนาะ
ยังว่าเดี๋ยวก่อยเราอัน กระดาษทรายก็เห็นผลมีผลมันใหม่ยังว่า
ฝนไม่ไหมได้บ่
ตัวผลมาอีก
เสียดายเสียดาย
มันบ่เกาะ
ฝุ่นพันทีมมันก็พ่นเขาอยู่ฝุ่น
อ้าปากเพิ่มหลุดเลย
ครับให้กับเขากินพี่น้องครับบรรยากาศบ้านนอกครับคลิปนี้ มาฝาก ครับนี่ปลาไหลครับพี่น้อง
เขาบ่มีเวลาสิมาเปิดฟังนำมึงดอก
เครื่องเคียง
พอบ่เห็นอาทิตย์เปิดเพลงฟังอยู่ทงอยู่บ่
บัวนะ ครับนี่ปลาไหล เนื้อผัดเผ็ดครับ พี่น้อง ไม่ลูก <laughs> เดี๋ยวผัดเผ็ดกิน เฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง อันนี้เฮ็ดยังกินนี่ ผัดยังนี่
ผัดฟักทองใส่ไก่
โอ้อันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่ครับ เดี๋ยวขวปลาไหลเฮา ครับนี่ก็เป็นพริกแกงครับสูตรเด็ด นี่ก็เป็นกะเพราครับนี่ก็เป็น ปลาไหลเฮานะครับผมได้มา เดี๋ยวผัดเผ็ดสูตรเด็ด ให้กิน ไปครับผม ครับนี่ขัวแล้วครับพี่น้องยังเติมน้ำโคก เข้าไป ครับนี่ หอมครับ เครื่องเด็ดจีดี ครับถ้าเบิ่งตอนสุกครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาไหล ขัวแห้งขัวแห้งเดี๋ยวน้ำบกลงไปค่อยๆเติมน้ำเอาครับพี่น้อง หอมครับ ครับก็ได้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กะเพราใส่ครับ นิ้วเขาแล้วคน ครับ นี่ครับ หอมแล้ว มาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ สุดยอดอาหารอีสานเท่านี้ ครับ เทเท ครับ โอ้โห เบาๆเบา ครับพี่น้อง นี่ครับกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนะครับผม ครับ ผัดไก่ใส่ฟักทองครับผมมือ นี่ ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องหอม ครับกินกับข้าวเจ้าครับพี่น้อง
ยิ่งขึ้น
กินข้าวร่วมกันครับ
ครับก็มาครับกินข้าวน้ำกันครับเบิ้งพันตอมเป็น นี่ครับ นักชิมครับ ปลาไหลครับพี่น้องโอ้มันครับ
แซ่บครับ
เสียบสักคำนี้ น้องครับแล้วพอกันไหมเด้อคลิปหน้าพุ่นนะครับผม เป็นไงพันตอม โอ้โห เห็นไหม
เข้าบ่ได้เลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยจริงครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับผม ไปครับ โอ้ขอท่าขอท่า นี่ครับ ขอท่าขอท่า ก็เป็น ของแม่บ้านครับ